เอ๊ะโคตรแรงไอ้เหี้ย
คือมึงรู้อะไรไหมว่ามันลงไม่ได้เหี้ย มึงเห็นสภาพที่กูนั่งอยู่ข้างบนนั่นใช่ไหม
กูเห็น
เจอรถหรือยัง
เจอละ
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงเปิดแบบดูดิไอ้เหี้ยได้รถแม่งก็ไม่ทันแล้ว ไป
ไอ้เหี้ยบอส ไอ้สัส
มึงจะฝืนไปทำไม
ตกใจเลยเหี้ย
มึงจะฝืนไปทำไมวะ เลยจัดเลย โอ้ยแค่นี้ไม่มีปืนหรอก